สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมโอ้โหผมบอกเลยว่าช่วงนี้นี่มีแต่ปล่อยคลิปดองกันรัวๆนะฮะแต่วันนี้เนี่ยผมกลับมาแล้วทุกคนและในการรีวิว ไอ ดี All Star ใน episode ที่หนึ่งเนี่ยผมก็ได้ทำการรีวิวไปแล้วแบบเปิดมาตัวเลขของซีรีส์เนี่ยก็ราคาเบิ่มๆเอาเรื่องเลยใช่ไหมครับและในคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาแบบราคาสบายกระเป๋าเพื่อนๆที่แบบว่างบน้อยเอาใจใส่งบน้อยว่างั้นเถอะนะครับทุกคนโดยตอนนี้นะครับเราก็โผล่กันมาอยู่ที่หน้าร้าน Happy Store เลยนะครับบริการจำหน่าย ไอ ดี All Star ไก่ตัน Blox Fruits สุดเทพนะครับเออก็มีตั้งแต่หลักร้อยนิดๆไปจนถึงหลักพันเลยและล่าสุดเนี่ยเหมือนว่าทางร้านนะครับเขาจะมีไก่ตันเทพเงือก tier สิบของแน่นราคา สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทที่ไม่มีเกลือการันตีนะครับบางตัวเนี่ยเงินม่วง สองแสน เงินเบลีถึง สองร้อย เอ็ม เลยนะครับผมบอกเลยว่าอันนี้จริงนะครับผมไม่มีเกลือการันตีดาบคู่หมัดครบทุกตัวด้วยเอาล่ะเดี๋ยวจะนอกเรื่องไปไกลนะและสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลยนะครับผมเป็นกล่องสุ่ม ไอ ดี All Star เจ็ดดาวสองตัวราคาเพียงแค่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับและก็ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างก็สามารถที่จะมาอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับผมและถ้าอยากจะเห็นสินค้าเพิ่มเติมว่าเฮ้ย ไอ ดี นี้มันหน้าตาเป็นยังไงก็มาที่หน้าเพจ Happy Store โดยกดตรงติดต่อแอดมินที่หน้าเว็บนี้เลยครับผมแล้วก็จะเอารหัสเลขตรงนี้นะครับไปเทียบกับหน้าเพจนี่ครับผมโพสต์นี้หน้าเพจเลยเราก็เอาตัวเลขนะครับศูนย์ศูนย์หนึ่งใช่ไหมก็ศูนย์ศูนย์หนึ่งก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับเห็นไหม ไอ ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะสมมติผมแบบอยากได้ศูนย์ศูนย์ศูนย์อยากเห็นรูปอ่ะอ่ะมาหน้าเพจหารูปศูนย์ศูนย์ศูนย์นี่อ่ะก็จะเป็นรูปนี้หน้าตาแบบนี้สเปคแบบนี้เลยนะครับผมและแน่นอนว่าถ้ารีวิวธรรมดาเดี๋ยวมันก็จะ basic ไปไงเพราะฉะนั้นถ้าคลิปนี้นะครับมีคุณผู้ชมกดไลค์ถึง สามร้อยห้าสิบ ไลค์เดี๋ยวผมจะแจก ไอ ดี All Star ที่มีเจ็ดดาวด้วยนั่นเองนะครับสุ่มแจกหนึ่งรางวัลให้เพื่อนๆไปเลยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่า hashtag Happy Store รหัสโคตรตึงเลยนะครับง่ายๆครับผมกดไลค์กด sub ด้วยเออกดไลค์กด sub ด้วยนะครับทุกคนห้ามลืมห้ามลืมห้ามพลาดเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมไปรีวิวที่โลกสองดีกว่าไหมเนี่ยและตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โลกที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี สะอาดนะครับผมไม่มีการผูกเมลผูกเบอร์ใดๆทั้งสิ้นและไม่มีหมวกเขียวนะครับมีเพชรอยู่ เจ็ดพันสองร้อย นะครับมีเงินอยู่ ห้าพันสองร้อย แล้วก็ Stardust อยู่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมแล้วมาดูตรงส่วนของตัวละครนะครับก็จะมีเทเบโลเจ็ดดาวแล้วก็สโลเจ็ดดาวนะเจ็ดดาวสองตัวอย่างที่ร้านบอกเลยอิจิโกะด้วยนะครับเป็นร่างหกดาวเดี๋ยวนะต้องกดตรงเนี้ยผมเพิ่งรู้เหมือนกันคือคนดูใน stream เพิ่งบอกมานะครับว่าถ้าเราอยากดูตัวที่แบบอยู่ในตู้ Stardust กดตรงนี้แล้วก็กดเป็นอ่าสามารถอีโวนะครับนี่ไม่ใช่ดิถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเขียนว่า future มั้งอันนี้ก็จะเป็นตัวละครจากตู้ Stardust ทั้งนั้นเลยนะครับนี่บอทสิบเจ็ดถ้าไปวิวัฒนาการก็จะได้ตัวดีๆสักตัวหนึ่งอีกมีกัดด้วยห้าดาวเอาไปปั้นเจ็ดดาวได้เนี่ยคูลเลอร์ก็ปั้นได้เนี่ยเฮ้ยตัวดีนะเนี่ยสองตัวนี้ตัว meta นะครับมีกิมฟีดด้วยครับทุกคนแล้วก็อันนี้อาจารย์ใน My Hero ปะเฮ้ยกูจำผิดไปได้ ไอ้จำผิดปะเนี่ยเออเดี๋ยวโบโลก็จะอยู่ในโจโจ้นะครับสโลก็พ่อหนุ่มขี้ลืมหลงทางทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นดูนะครับเราทีมไหนดีอะเราจะทีมไหนไปเล่นดีอะเนี่ยเราก็ไปทำคูลเลอร์ไปเจ็ดดาวคือแบบ perfect เลยนะท่านผู้ชมเอาไปปั้นต่อได้ยาวๆเลยเดี๋ยวขอไปดูตรงส่วนของ story ก่อนละกันขอดูที่ขี่หน่อยได้ไหมเออขอแวะดูที่ขี่อีกนิดนึงมีที่ขี่อะไรมั่งอะเออก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้เยอะเท่าไหร่ไม่ได้เยอะมากเยอะมายเหมาะกับการแบบว่าเหมาะกับคนที่อยากจะได้ไปปั้นเรื่อยๆยาวๆชิวๆอะไรแบบเนี้ยโอเคมาตรงนี้โอ้โห story ก็รู้สึกว่า ยังไม่มาโลกสองนะครับทุกคนอ่าฮะ damage ตันหรือยังเอ่ย damage ไอ ดี นี้ยังไม่ตันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปลองเล่น Infinity ดีกว่าว่าสำหรับเซตทีมแบบว่าไก่ All Star เนี่ยมันจะไปได้สักกี่ wave ซึ่ง buff บุ๊กเนี่ยเอาจริงๆฝึกตั้งแต่ในซีรีส์กากประเทศแล้วนะครับผมก็ยัง buff บุ๊ก buff วนอะไรแบบนี้ไม่เป็นอีกเหรอโคตรงงเลยปึ๊บเข้าตู้ก่อนเลยแล้วก็เลือกโหมดน้องไก่ยอดฮิตไปเลยนะครับผมนั่งเบาะซะหน่อยอ้าว what the fuck เกมดีเกินทุกคนตอนนี้คือผมรอมานานมากเลยแต่มันก็ยังไม่ warp ให้ผมนะครับหรือว่าเกมมันจะเอออะไรครับเนี่ยเดี๋ยวผมขอรีเซิร์ฟแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมคือว่า <laughs> คือว่าคือว่า ไอ ดี มันออกไปแล้ว <laughs> ไม่คิดว่ามันจะออกง่ายไงคือมีคนซื้อไปแล้ว oh my god โป๊ะแตกโอเคแล้วก็ลูกค้าเขาเปลี่ยนรหัสไปแล้วอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับซื้อไปแล้วควรเปลี่ยนรหัสทันทีนะฮะโคตรเลียวอ่ะเลียวจัดๆเลย
แบบนี้ก็ได้เหรอคะ
และเรานะครับก็มีการเปลี่ยนแผนกันเล็กน้อยนะครับเปลี่ยน ไอ ดี มาเป็นรีวิวเจ็ดดาวห้าตัวราคาหกร้อยบาทนะครับผมซึ่ง ไอ ดี นี้ก็สะอาดเหมือนกันเลยครับไร้หมวกเขียวไม่มีหมวกเขียวใดๆทั้งสิ้นเนาะเลเวลนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามแล้วก็ ไอ ดี นี้ก็จะเทพขึ้นมาหน่อยนะครับก็โอ้โหมีคิริโตเจ็ดดาวบ๊อบเจ็ดดาวทันจิโร่เจ็ดดาวคูเลอร์เจ็ดดาวและคาตาคุริเจ็ดดาวนะครับผมแล้วก็มีโจทูโจโจทารุทุยลิ้นพันสมบัติก็ มีน้องไอจังด้วยนะครับผมเออน้องก็นานๆทีจะเข้าตู้นะฮะมีโกโจด้วยทุกคนเออเจอีวานก็ดูเอาละกันนะครับสำหรับตัวละครใน ไอ ดี ก็จะประมาณนี้เลยอันนี้อิจิโกะปะเนี่ยเออใช่เราต้องกดตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ feature นี่ไงนี่นะครับเลสสำหรับตัวที่มาจากตู้ Stardust ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะ ไอ ดี ราคาหกร้อยตอนแรกที่เรารีวิวอ่ะสามร้อยกว่าบาทแต่ว่าเนี้ยหกร้อยนะครับเพราะว่าสามร้อยเรารีวิวต่อไม่ได้เนื่องจากว่ามีลูกค้าซื้อสดๆเลยระหว่างอัดคลิปก็ไม่เป็นไรครับผมคลิปนี้เนี่ยผมแจกด้วยเหมือนเดิมนะครับไอที่บอกว่าจะแจกเดี๋ยวไปซื้อแยกมาแจกให้คุณผู้ชมโดยเฉพาะเลยอันนี้ตั้งใจจริงๆนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการไปลง Infinity กันสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้เออที่จริงไม่มีอะไรหรอกกลัวคลิปมันจบไวก็แค่นั้นแหละสวัสดีครับผมและตอนนี้เราก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็เลือกโหมด เอ็กซ์ ไปนะครับแล้วก็ลง speed แล้วทำไมกูไม่เอา op มาโอ้โหไม่ได้ใส่ op อะไรเลยนะครับก็ทุกอย่างก็จะ real ๆสดๆนะทุกคนสังเกตจากตัวละครนะครับไม่ได้ใส่ op อะไรเสริมเลยนะครับคูณสามมีไหมคูณสามไม่มีในเว็บก็บอกอยู่ทำไมไม่อ่านเนี่ย นี่ในช่วงแรกๆเราก็จะฟาร์มเงินก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวรอก่อนรู้สึกว่า blessing ของทันจิโร่นี่ค่อนข้างเสียบตามากของม็อบด้วยใช่ไหมของอะไรบ้างเนี่ยผมไม่รู้เลยแต่หลักๆคือทันจิโร่อะโอ้โหเฮ้ยแล้วฝูงกอริลลามันก็วิ่งมาแล้วลงทันจิโร่ไปเลยละกันถามใจเธอดูว่าเธอเอาทีมอะไรมา <laughs> เออใจไอดีหลักผมยังไม่มีคิริตงคิริโตหรือว่าคาตาคุริอะไรพวกนี้เลยนะผมก็จะได้ลองเล่นจาก ไอ ดี ที่เอามารีวิวให้คุณผู้ชมดูด้วยแหละเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยที่ฟาร์มเงินผมก็จะ speed ไปก่อนแล้วกันนะครับคนตัดต่อฝากใส่ speed คลิปให้หน่อยนะมีคนตัดต่อมีผู้ช่วยไหวฟอนต์น้องเขาชื่อน้องสมนะครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับน้องสมกับคนดูเชื่อมต่อสายสัมพันธ์ระหว่างผมกับคนดูเลยนะครับน้องสมกับ เอฟ ซี เราจะเป็นหนึ่งเดียวและเป็นทีมงานกันนะครับแต่บางคลิปก็ผมก็ยังตัดเองแต่ว่าก็จะมีน้องสมมาช่วยก็จะช่วยได้เยอะน้องสมโชว์หน้าเราหล่อให้ให้คนดูดูได้ไหมแปะหน้าตัวเองมาหนึ่งทีหน้า แล้วมอนพวกนี้มันทำไมมันไม่โดนโจมตีเฮ้ยโอเคมันเป็น powerful นั่นเองนะครับผมแกไม่มีวันรอดหรอกไอ้พวกบ้าเอ้ย และตอนนี้นะครับเราก็ wave สิบเก้าแล้วเดี๋ยวผมจะทำการลงไอดอลไอจังอ่ะลงไปเลยนะครับผมแล้วก็ทำการอัพนอนถ้าจะไม่ผิดนี้เขาจะไม่อัพตันกันนะให้เหลือแบบขั้นสุดท้ายป่ะแล้วขั้นสุดท้ายมันขั้นที่เท่าไหร่ครับเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดให้กับทันจิโร่กันทั้งหมดเลยนะครับโอ้โหเฮ้ยเงินก็ขึ้นซ้าเหลือเกินอยากจะเสกเงินมากเลยเสกเงินเสกใจและจะเสกอะไรให้คนดูกดไลค์ครับเนี่ย น้องสมบอกพี่ครับพี่เลิกเล่นมุกแป๊กครับคนตัดเครียดตอนเนี้ยแบบผมรอเลยคนดูกดไลค์ถึงนี่คือผมไปซื้อมาแจกเลยผมทำตามสัญญาอยู่แล้วแบบไม่เหมือนคนบางคนเลยเนี่ยสัญญาไว้แล้วแบบว่าขอเวลาอีกไม่นานแต่ทำไมยิ่งนานทำไมยิ่งแย่เอ้ยเพื่อนผมเองแหละเพื่อนผมเองมันเป็นคนกระล่อนปิ้นป้อนนิดนึงเออคงไม่มีใครมาบุกบ้านผมเนาะไหนแล้วลองลงอืมคิริโตะดิอู้แต่คิริโตะมันคือเท่เท่คือแบบมันเท่นะทุกคนเอาลงได้ตัวเดียวเหรอโถนึกว่าลงได้หลายตัวกว่านี้อ่ะไม่เป็นไรไปอัพเลยแล้วกันจุบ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 มาดูซิว่าคิริโตะอัพตันจะ damage เท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ตันนะครับ damage อยู่ที่หกล้านนะครับ speed attack เจ็ดวินาทีแล้วก็ระยะการโจมตีหนึ่งร้อยนะทุกคนไม่ได้ใส่ op ใดๆทั้งสิ้นนะครับส่วนเลเวลคิริโตะของเราที่เล่นอยู่ตอนนี้ก็เลเวลสี่สิบนะครับยังไม่ได้อัพตันนะลองอัพเพิ่มซิสี่ล้านอุเตะอันนี้พอได้รับ buff ไอจัง damage ขึ้นเป็น ยี่สิบสาม เอ็ม อยู่กันแบบยาวๆครับพี่น้องขณะที่เรากำลังรีวิว ไอ ดี อยู่นะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยก็มีลูกค้าทักเข้ามาในเพจว่าจะขอจองตัวหกร้อยหน่อยได้ไหมผมก็เลยบอกว่าสวัสดีครับกำลังรีวิวอยู่พอดีเลยแล้วลูกค้าก็บอกว่าอ้าวหรอจองให้หน่อยได้ไหมตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะให้จองดีไหมแต่ว่าผมว่าเพื่อความแฟร์เนี่ยอาจจะจองไม่ได้นะครับทุกคนอืมยังไงก็ขอบคุณละกันที่สนใจนะครับแต่ว่าอาจจะจองไม่ได้จริงๆโอเคท่านผู้ชมตัวนี้นะครับเราอยู่ที่ wave เจ็ดสิบหกนะครับแล้วทำการอัพคิริโตะไปเลยมันแบบลิ้นพันกันหมดแล้วตู้ damage ห้าสิบเอ็ด เอ็ม นะครับ cooldown อยู่ที่เก้าวินาทีระยะการโจมตีหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับไม่ได้ใส่ op นะถ้าใส่ op นี้น่าจะสุดกว่านี้นะครับแล้วก็มีเจ้าม็อบไซโคร่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าหรือนั่งร่างอะไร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 กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นเป็นเครื่องหมายอะไรอะไรกูเนี่ยอะไรครับเนี่ยงงพูดผิดผิดถูกถูก wave ที่แปดสิบเอ็ดนะครับตอนนี้มาแล้วมันมาแล้วมันดันมาเรื่อยๆแล้วทุกคนเดี๋ยวผมรอกดป๊อปเลยกดป๊อปปุ๊บมอนมันจะหายทั้งหมดเลยไหมไม่รู้เหมือนกัน damage ตอนนี้เราอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด บี นะครับต้องลองต้องลองผมไม่เคยเล่นม็อบจริงๆแต่ว่าคุณผู้ชมใน live stream ชอบบอกว่าเออมันเป็นตัวที่กดทีแบบอันนี้มากเลยหนึ่ง อาสอง อาสามปุ๊บโอ้หายหมดเกลี้ยงขัดปัดเช็ดถู <laughs> หายหมดจริงเว้ยหายหมดจริงเว้ยสุดยอดเลยทุกคน damage พุ่งมาเป็น สามร้อยแปดสิบสาม บี นะครับโอ้ย wave ที่ แปดสิบห้า ครับผมมันดันมาแล้วบ้านเราจะแหกแล้วครับจังหวะนี้ยังไงตึงตึงตื้อดึงดึงขอเสียงที่ระทึกหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยนะครับจบไปที่ damage สา ร้อยเก้าสิบ บี นะครับแล้วก็ประมาณ แปดสิบห้า wave นะทุกคนสำหรับ ไอ ดี นี้ก็เล่นสนุกนะปั้นได้เรื่อยๆปั้นได้ยาวๆเลยนะครับใครที่จะรับไปดูแลต่อเลยงี้เนาะเอออ่ะแล้วก็สำหรับออฟประมาณนี้เลยผมลืมให้ดูออฟเนาะเลยต้องไปดู story ไหมว่าถึงไหนแล้วแล้วก็ Star Pass ด้วยอีกนิดนึงอะ Star Pass ถึง tier แปดสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ตรงส่วนของ story เนี่ยอยู่ที่ด่าน ยี่สิบสี่ แล้วนะครับโลกสองนั่นเองเนาะทุกคนประมาณนี้ละกันสำหรับใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับอย่างตามสัญญานะครับกดไลค์กันเยอะๆแล้วก็กดติดตามคอมเมนต์กันเยอะเดี๋ยวจะมาสุ่มแจกหนึ่งรางวัลให้คุณผู้ชมด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับอยากให้ผมรีวิว ไอ ดี แบบไหนยังไงงบเท่าไหร่คอมเมนต์มาได้นะครับไว้เจอกันใหม่ครับผมขอตัวลากันก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย